ไปไปปลุกพิซซ่าเร็ว
ไปอาบน้ำบ่ ครับ ครับ จะอาบน้ำไปอาบน้ำ เฮ็ดม่วงก่อนนะโอ้ย โอ้ มารวย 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 เฮ็ดม่วงไปม่วง เฮ็ดม่วงกับปออา ตา ตา แม่หน้าแต่สองผูม่วงเอาไปม่วงเอากุ้ง มารวยมารวยมารวย ได้เจ้าวัดเป็นเจ้าแม่ลูก ตาตา เฮ็ดม่วงตา ตา ออกมาเอาพ่อแม่ โอ้โห เฮ็ด โอ้